งานครูที่ปรึกษาวิทยาลัยพาณิชยการเชตุพน แนะนำคู่มือการบันทึกโฮมรูมผ่านระบบ RMS ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าสู่ระบบ rms.chetupon.ac.th หลังจากนั้นให้กรอกข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าระบบ จากนั้นจะปรากฏหน้า RMS ปกติขึ้นมา ให้ท่านสังเกตทางด้านซ้ายมือนะคะ เข้าไปสู่ในระบบ นักเรียน จากนั้นให้มองหากลุ่มที่เป็นครูที่ปรึกษา ให้มาสังเกตในส่วนของเลือกกลุ่มที่ต้องการ ตรงนี้จะเป็นรายชื่อนักเรียนในที่ปรึกษา ในกรณีที่ท่านมีนักเรียนในที่ปรึกษามากกว่า 1 กลุ่ม ให้ท่านเลือกกลุ่มที่ท่านต้องการจะบันทึกนะคะ หลังจากนั้นเลือกกดคำว่าเลือกกลุ่ม เมื่อเลือกกลุ่มแล้วนะคะ ให้ท่านสังเกต ภาพของนักเรียนว่าเป็นนักเรียนในปัจจุบันหรือเปล่า ในกรณีที่เป็นนักเรียนเพิ่งเข้าใหม่ ภาพนักเรียนอาจจะยังไม่ขึ้น จากนั้นมากดคำว่าบันทึกโฮมรูม เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เราจะทำการบันทึกโฮมรูมในส่วนของเพิ่มข้อมูลบันทึก ข้อเสนอแนะ วันที่บันทึกให้ท่านเลือกวันที่มีการโฮมรูมในตารางสอน ในที่นี้ขอเลือกเป็นวันที่ 28 เดือนตุลาคม 2564 รายละเอียดการบันทึกโฮมรูมมีทั้งหมด 6 ข้อ ซึ่งท่านสามารถดูคู่มือการบันทึกโฮมรูมประกอบไปด้วยได้ค่ะ ในที่นี้ขออนุญาตนำข้อมูลที่เตรียมไว้มาวางก่อนนะคะ ข้อมูลที่ท่านจะต้องบันทึกข้อที่ 1 ก็คือ นักเรียนในห้องของท่านมีจำนวนกี่คน เข้าร่วมกิจกรรมโฮมรูมกี่คน ข้อที่ 2 ข่าวสารที่แจ้ง ข้อที่ 3 อบรมนักเรียนเรื่อง ข้อที่ 4 กิจกรรมอื่นๆ ข้อที่ 5 พบเจอปัญหา และข้อที่ 6 แนวการแก้ปัญหาข้อเสนอแนะ ในการบันทึกโฮมรูมแต่ละสัปดาห์อาจจะมีข้อมูลทั้ง 6 ขั้นตอนหรืออาจจะน้อยกว่ามากกว่าอยู่ที่กิจกรรมที่ท่านได้ทำในคาบโฮมรูมค่ะ จากนั้นหากท่านมีไฟล์ภาพหรือข้อมูลอื่นๆ ให้ท่านสามารถเพิ่มข้อมูลได้ที่แนบไฟล์เอกสาร เลือกข้อมูลเลือกไฟล์ จากนั้นให้ท่านสังเกตด้านล่างจะเขียนว่าผูกกับข้อมูลการเช็คชื่อ ในวันที่บันทึกข้อมูลของวิชา ให้ท่านเลือกในส่วนของวิชาโฮมรูม จากนั้นเพิ่มข้อมูล เราจะทำการบันทึกตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 17 ในการบันทึกข้อมูลสัปดาห์ที่ 1 จะอยู่ด้านล่าง และสัปดาห์ที่ 17 จะอยู่ด้านบน การสั่งปริ้นข้อมูล ให้ท่านมาที่ค้นหาข้อมูล เลือกสัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 17 จากนั้นท่านกดในส่วนที่เขียนว่าตนเองปีการศึกษาปัจจุบัน ระบบจะทำการดาวน์โหลดข้อมูล ข้อมูลการบันทึกโฮมรูม ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 17 ก็จะปรากฏขึ้น ท่านสามารถตกแต่งการบันทึกข้อมูลด้วยการจัดหน้ากระดาษก่อนจะสั่งปริ้นได้ค่ะ